สวัสดีนะคะพบกับเราในช่องงามโชค Family นะคะตัวนี้ พี่ปูเป้ก็กำลังจะขึ้นพ่อเล่ของเรานะคะ เพราะว่าวันนี้น้องปูเป้และเพื่อนๆที่โรงเรียนนะคะ จะจัดเซอร์ไพรส์วันเกิดพ่อโอเล่นะคะวันนี้ แล้วก็น้องงามโชคนะคะก็มาร่วมนะคะมาร่วมเซอร์ไพรส์ ตอนนี้ก็เข้ามา ที่โรงเรียนแล้วนะคะ <laughs> น่ารักมากเลย เดินก่อนพ่อเลยนะรอพ่อด้วยครับ
เดี๋ยวถ่ายวิดีโอก่อน
<laughs> ชุดหนูอะปิวเลยอะลูก เออเออเออโห
เชิดสิงโตหรือเปล่าครับ
เชิดสิงโต อันนี้ช้างจะเชิดสิงโตซะแล้วนะ
เอาไปเต้นที่นี่เอาเต้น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 เอา ท่านี้ได้เทรนมาครับเนี่ย
ท่านี้ท่านได้แต่ใดมา พี่เป้ถูกใจ
มันอยู่คนเดียวเหรอ มันอยู่คนเดียว
เป้ถูกใจ
เอาเต้นไปดิเอาไปดิเต้นไปมันอยู่คนเดียวครับมันอยู่คนเดียวมันอยู่คนเดียวมันอยู่คนเดียวนะ
เอาทำไมล่ะ แค่จับกล้องเฉยๆมันถ่ายไม่เป็นได้ไง
เอาผ้า ผ้าหัวนะนาย ผ้าหัวผ้าหัว
ไปตัวแรก
เอาเชือกนั้นทับไว้ได้ไหมเชือกนั้นน่ะ
ไป ผม เข้าแถวเข้าแถว มาช่วยได้ยากคุณครูแล้วครับผม ลงทางขาครับคุณแม่ตั้งกล้องกันดีครับผม
ครับ
ลงค่ะ คุณน้ำครับผมลงเองครับผมเก่งเลยตรงนี้ ปึ๊บ นี่ โอ้โห
ทำไมเวลาขึ้นลงจากช้างต้องไหว้พี่
เข้าแถว เขา คือเป็นการ ขอแล้วก็ขอบคุณ ขอเข้ามาแล้วน้องเป็นเด็กผู้หญิงด้วย
ปูเป้เคย
ทุกครั้งครับ ตั้งแต่แค่ตัวแค่นี้ ครับ
ช้างเขาจำกัดนะเราขึ้นลงได้ผู้ชายขึ้นได้เลย
ส่วนมากบางคนเขาก็บอกทำไมผู้หญิงขึ้นช้างได้ ผมสำหรับผมแล้วขึ้นได้ครับ คือ มันมีในตำนานของ สมเด็จสุริโยไทย เป็นผู้หญิงที่ ปลอมเป็นผู้ชายไปออกรบ ครับก็เลยผมว่าก็น่าจะไม่มี อะไร มากมายข้อแม้อะไรมากมาย สำหรับน้องปูเป้ก็ขึ้นได้น่าจะขึ้นได้นะ <laughs> แต่ส่วนมากเขาจะบอกว่ามันเป็นกีฬาของผู้ชายมันเป็นอะไรของผู้ชาย แต่ผม เห็นในตำนานแล้วก็เลยว่า ผู้หญิงก็น่าจะทำได้
ก็ไม่กลัวพี่ให้น้องขึ้นทีแรก
ไม่นะ ผม ปลูกฝังเขาอะ
ทำไมถึงปลูกฝังลูกผู้หญิงให้
คือ ลูกผู้ชายเนี่ยเขาไม่ได้อยู่กับผมเลยแล้วผมมีลูกสาวคนเดียวแล้วผมบอกว่าคิดในใจว่า ลูกผู้ชายอะ ยังไงเขาก็โอเคอะยังไงเขาก็น่าจะเก่งเหมือนพ่อ แต่ลูกผู้หญิงนี่ ต้องทำให้เป็นเหมือนผู้ชายให้ได้อะ ให้เขาเก่งเหมือนผู้ชายให้ได้ ให้เขาเหมือนพี่ๆของเขาให้ได้ ก็ต้องปลูกฝังเขาหน่อย ฝึกให้เขาเยอะกว่าพี่ๆเพราะว่าพี่ๆเป็นผู้ชายน้องเป็นผู้หญิงคนเดียวในบ้าน ลูกนะลูก
แล้วจากที่เราพยายามปลูกฝังลูกมาเป็นไงสมหวังไหม
สมหวังครับ สมหวังมากเลยน้องเก่งมากครับเก่งขึ้นโตขึ้นเก่งขึ้นมากกว่าเดิมครับ
ภาคภูมิใจในตัวลูกสาวตัวนี้
ภาคภูมิใจมาก ดีใจมากภูมิใจด้วยครับ ครับ ครับเบื้องหลังครับ
อ๋อเสียไม่ได้เสียบเข้าไลน์เลยเหรอ
เราดูเบื้องหลังนะ
เดี๋ยวให้เขาเคารพธงชาติกัน โอเคนะ พี่เล่าถึงความภาคภูมิใจในตัวปูเป้ให้ฟังหน่อย
ผมว่า
เป็นเบื้องหลังของทีมงานที่มาถ่ายทำนะคะ
หาได้ยากนะครับสำหรับ เด็กผู้หญิงตัวเล็กนะฮะที่สามารถ บังคับช้าง ตัวโตเริ่มที่ได้
ไม่ใช่แค่ขึ้นนั่ง
ไม่ใช่แค่ขึ้นนั่งครับเขาสามารถ พาช้างไปทำกิจกรรม ร่วมกับ มวลชนเยอะๆได้ สบายครับซึ่งเราก็มีกิจกรรมที่ผ่านมาเรื่อยๆครับ ก่อนหน้านี้ที่จะเป็นโควิดน้องก็พาช้างไปร่วมงานมงคลงานแห่ งานบวชงานกฐินงานผ้าป่างาน มงคลหลายๆอย่างครับ ภูมิใจในตัวลูกสาวมาก
เพราะช้างก็ถือว่าเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองเนาะ
ใช่ครับ
เออแล้วคราวนี้เวลาเราพาปูเป้ไปออกงานคู่กับโอเล่อย่างเงี้ย เสียงตอบรับเป็นไง
ดีมากครับเขาชอบครับ เขาชอบเขาไม่เคยเห็น เด็กตัวเล็กเป็นเด็กผู้หญิงบังคับช้างอย่างเช่นวันนั้นผมไปที่จังหวัดเลย ครับชาวบ้าน เป็นเขาบอก เป็นงาน ไม่ใหญ่โตนะแต่ว่าชาวบ้านออกมาดูกันเยอะเลยเพราะว่าเขาเห็นผมไลฟ์สด แล้วเขาก็ออกมา เขาออกมา ก็หลายๆอำเภอเลย
เขาออกมาดูอะไร
ออกมาดูปูเป้ กับโอเล่นี่ครับผม เขาไม่เคยเห็นเขาอยากเห็นเขาเห็นแต่ในYouTube เห็นแต่ในโทรศัพท์ แล้วเขาก็อยากเห็นตัวจริงว่า เด็กแค่นี้มันเก่งจริงเลยเขาก็มาดู ขนาด เอาพระสงฆ์อ่ะ
คือภาพของปูเป้อะเวลา ที่อยู่บนหัวช้างหลังช้างเนี่ย เขาแค่ไปนั่งเฉยๆหรือว่าเขา
เขาบังคับเลยครับ เขาสวมวิญญาณเขาสวมบทเป็นควานช้างเลยครับ
ปูเป้จะเป็นควาน
ใช่เขาขึ้นเขาจะมี เขาเรียกอะไรเขาจะรู้เลยครับเขาขึ้นปุ๊บเขาจะใช้ขาเขาบังคับมือเขาขาเขาเสียงของเขา บังคับให้ช้างเดินนะครับ ซึ่งใหม่ๆผมก็ต้องช่วย บอกช่วยซ้อมบอก ทำอย่างนี้นะให้เลี้ยว ซ้ายเลี้ยวขวาให้ใช้ขานี้ขานี้ให้หยุดทำยังไง
ทุกวันนี้ล่ะ
ตอนนี้ น้องเก่งขึ้นครับน้องเริ่มเก่งเราไม่ต้องบอกแค่มองตาน้องอ่ะ อย่างเงี้ยกระพริบตาอย่างงี้น้องก็รู้ หรือบางทีน้องก็จำไม่ได้ใช่ไหมว่าช้างมันไม่ไปอย่างเงี้ย ช้างมันหิวกินช้างเวลาหิวกินต้องบอกเขายังไง บางทีเราก็ต้องใช้ ขาน่ะเยอะมากเลยนะกระดิกขาเนี่ยบางคนเห็นช้างขับช้างเหนื่อยนะครับ เหนื่อยครับผม
ขับช้าง
เหนื่อยครับ
ที่ใช้คำว่าขับช้างเหรอ
ใช่ครับเหนื่อยครับเพราะว่า
แล้วอย่างปูเป้ตัวเล็กๆอย่างนี้สามารถสั่งช้างทำไมช้างก็เชื่อดิ
ผมไม่รู้นะว่าทำไมเขาเชื่อปูเป้นะผมอาจจะเป็นเสียงและ ทุกอิริยาบถของน้องปูเป้เลย มาถึงเนี่ย เวลาให้ผมให้เขาจะขึ้นช้างใช่ไหมน้องปูเป้ก็ยังจะไม่ได้ไหว้ขอขมาขึ้นเลย ช้างก้มให้ก่อนละ ครับ ยังไม่ได้บอกเลย ปกติน้องจะ สั่งโอเล่นะครับ
อืม
เจ็บลงเจ็บลงนะ <laughs> เขารู้ ปูเป้มาเห็นแต่ปูเป้มาถึงก็เขาก็จะก้มเลยครับจะก้มรอเลย ครับ
เออมันก็เป็นเรื่องความผูกพันเนาะ
ครับ
เออมันก็น่าคิดนะเรื่องวันแล้ววันนี้งานกิจกรรมเราตั้งใจทำไมโอเล่ถึงได้มาที่โรงเรียน
อ๋อวันนี้น้องปูเป้เขาจะ ฉลองวันเกิดให้ พี่โอเล่เขา เซอร์ไพรส์วันเกิดด้วยเค้ก ที่โรงเรียนเลยครับผมเซอร์ไพรส์มาก
อ๋อเหรอ
ครับผม
อ๋อเขาเกิดวันไหนเนี่ย
ก็วันที่1 มกราครับ
1 มกราคมเหรอ
ครับผม
อันนี้เรากำหนดคลอดเหรอ
ไม่เขาคลอด
โหแบบพอดีเป๊ะมากนะ
ครับ
เออเกิด 1 มกราเลย
หายาก ครับผม
อ๋อแล้วคราวนี้เรามีกิจกรรมกับอย่างเงี้ยเคยเกิดขึ้นไหม
ไม่ครับเป็นครั้งแรกเลยครับ ครั้งแรกเลย
รู้สึกไงบ้างวันนี้
ดีใจมากครับ ดีใจมากเลย ตั้งแต่เขาตัวเล็กอยู่กับผมมาเขาไม่เคยมีวันเกิดครับ เขาไม่เคยมีวันเกิดก็มาอยู่บ้าน ก็ ถึงว่านะครับ สถานการณ์โควิดก็ทำให้เรากลับมาอยู่บ้านอบอุ่นมากครับ ได้มีวันเกิดให้ช้างครับผม ดีใจมากเลยครับ
เออพูดถึงเนาะ
ครับ
เมื่อก่อนไม่เคยได้จัดเลย
ไม่ครับฮะ
เขากี่ขวบแล้ว
25ครับ นี่วันที่1ก็25ครับ ครับ
เขาก็น่าจะมีความสุขนะเนี่ยวันเกิดเขาเนาะ
ครับ
ก็เขารับรู้กัน
เขาเหมือนคนแก่แต่ก่อน เขาจะนับเลยนับนิ้ว15ค่ำแล้วไปวัดดีกว่าเขาช้างก็เหมือนกัน
ดู
ช้างก็รู้ วันพระรู้วันโกนหมด แต่เพียงแต่เขาอยู่ในการดูแลของคน เราต้อง แอบสังเกตเขาดูเขาจะรู้ วันที่เขาจะตกมันวันที่เขาจะ โตวันเกิดของเขาเขาจะรู้ครับ ตำนานพระพุทธ ที่ว่าเขาเอาอะไรมาถวายพระพุทธเจ้านั่นแหละเขารู้เพราะว่าเขารู้
อ๋อ ช้างเป็นสัตว์ฉลาดนะเนาะ
ฉลาดครับ ผมว่าฉลาดเป็นธรรมเสริฐนะผมยกให้เป็น ครูบาอาจารย์ของผมเลยนะครับ ครับผมรู้จักคำว่าช้าง เป็นเปรียบเสมือน พ่อคนหนึ่ง ของผมเปรียบเสมือน พี่คนหนึ่ง เพื่อนคนหนึ่งครับเปรียบเสมือนทุกอย่างเป็นทุกอย่างให้ผมครับช้าง ดีมาก
ไม่มีเขาเราก็ไม่มีวันนี้นะ
ไม่มีวันนี้
รู้แหละเหมือนเขาเอียงฟังเราอยู่อะเวลาเราพูดกับเขา
นี่เขาใช้หูแล้วเขาก็ใช้สายตา
ใช้สายตามองมาทางเราอ่ะใช่
เขามองอยู่ครับ ซึ่งไม่ใช่ควานของเขา
เขาก็เลยไม่สน
เขาแค่ฟัง ปูเป้เห็นปูเป้บอกว่าน้องๆเพื่อนๆพี่ๆของเขาจะ มาเป่าเค้กมาอวยพรให้โอเล่พร้อมกับให้โอเล่เป่าเค้ก
อืม
เห็นว่าจะ เซอร์ไพรส์ยังไงครับต้องไปดูที่
เขาไปวางแผนของเขาเองอ่ะ
ใช่ใช่ใช่เขาวางแผนเขาน่าจะวางแผนกับคุณครูของเขานะครับ
นั่นเขาเริ่มแล้วเขาเริ่มแล้วเดี๋ยวย้ายไมค์ไปไว้ที่ปูเป้ดีกว่าปะ
อ่ะได้แล้ว
ย้ายไม
โอเค
ค์ไปไว้ที่ปูเป้ไปป้าเอาไมค์ไปติดที่น้องไป เดี๋ยวเขาจะเริ่มทำกิจกรรมของเขาแล้วนะ
ก็ขออนุญาตปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามนะคะ
ต่อมันเที่ยอะไรมันแปลก
สวัสดีค่ะ
น่าจะ